คนวันนี้ตลกไม่ใช่ตลกลิเกจบแล้วนะเหงื่อท่วมเลยเก็บของนะครับเดี๋ยวไปดูน้องๆนู่นเก็บแล้วหลังเวที เดี๋ยวพาไปชมไปหา ดาวตลกใหม่เฉิดฉายมากวันนี้ โอ้น้องลงลงไปแล้ว นี่ครับ นี่เรามีดาวตลกลูกกบแล้วนี่เรามีดาวตลกลูกกิ่งครับเนี่ยเอานี่เฉิดฉาย นี่เฉิดฉายมาก ใครจะดูหน้าฝันใจก็จะเห็นน้องประจำนะ อ่าไปติดตามกันได้นะดาวตลกลูกกิ่ง เล่นได้ทุกเล่นได้ทุกบทบาทใครจะมาเยี่ยมมาอะไรไม่ต้องนะครับเน้นของกินนะครับเน้นของกินมาอะไรไม่เอา มาอะไร <laughs> ไม่ได้มาเยี่ยมไม่ใช่นักโทษใครจะมาใครจะมาหาที่คณะลู่อ่างทองหรือว่าเวลาขวัญใจมาเล่นที่บ้านบารมีก็มาได้นะน้องกิ่งมาแล้วก็ถืออาหารมาด้วยนะเอาอาหารมาให้ด้วย นะครับ เวลาใครดูไลฟ์ฝันใจจะยินเสียงจะยินเสียงอะไรนะ ambient นะเสียงรบกวนด้านหลังคืดคาดคืดคาดก็ไม่ใช่เสียงใครนะครับ เขาเรียกให้จังหวะในการขับครับให้จังหวะในการขับคืดคาดคืดคาดมันเสียงมาอันนี้พ่อมานะ พ่อกินข้าวก่อน นะครับ <laughs> นอนอยู่นี่นึกว่าไปไหนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปน้องก่อนนะ น้องเล่นกับน้องหมาอยู่ <laughs> หมาหมา ตัวเล็กนี่ครับ เจอไม่ได้เลย
พี่สวัสดีครับ
นะนี่ของแก๊งทุกคนเจ้าของแก๊งมีเพลงใหม่ด้วยจะกลับบ้านแล้ว
บ๊ายบายครับ อ๋อ
ชื่อเพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไร
เมื่อไหร่จะเช้าหรือเปล่าครับที่พี่ขวัญแชร์ใช่ไหม
เมื่อเช้าอันนี้อันนี้อันนี้ถามใครเมื่อไหร่จะเช้า
ไม่ความว่ากลางคืนมันเหงาอะพี่
จริงๆมันเหงา
หาของกินก็ยาก
นะเหมือนกันเลยเอ
<laughs>
อ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
เออจะเช้า อันนี้เป็นนักข่าวว่าไปเรียนดนตรีทำอะไรมาด้วย
ไม่ก็เรียนอยู่กับอาจารย์จินนี่ภูไทยครับ
อ๋อติดตามพี่โยติดตามอยู่เหมือนกันเห็นเขาเปิดคอร์สอยู่
ครับ เผื่อจะสร้างดนตรีเอง
โอ้ได้อะไรมาบ้างได้อะไรมาบ้าง
ก็อาจารย์ก็บอกว่าขาดอยู่ฮะ
อืม
เหลือหลายๆอย่างที่ต้องเรียนต้องให้อาจารย์ตรวจการบ้าน
อ่าหลายคนยังไม่ทราบอาจารย์จินนี่ภูไทยเป็นใครอาจารย์จินนี่ภูไทยเป็นคนที่เรียบเรียง sound ดนตรีของแกรมมี่แล้วก็ศิลปินหลายท่านที่ดังๆทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
มนแคนตายเราไทยดังๆทั้งนั้นนะครับจะเป็นอาจารย์จินนี่หมด
ใช่ครับผมฝากไว้ด้วยฮะ
นะครับสายลูกทุ่ง อ่า
อนาคตอาจจะมีเพลงที่แต่งเองทำดนตรีเองอัดเองทุกอย่างนะ
ครับผมใครรู้จักคุณตลาดก็ต้องรู้จักอาจารย์จินนี่แหละสายดนตรีลูกทุ่งอีสานนะครับ
ใช่อยากอยากเจออาจารย์มากครับ
เอาแต่ไหนเรียนกับอาจารย์จินนี่ไงไปแต่งเพลงไออะไรนะเรียก อาร์ แอนด์ บี นะ
อ๋อไม่คือไอ้อย่างนั้นน่ะน้องชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแต่ถามว่าเนี่ยอย่างพอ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 มาเล่นลิเกใช่ไหมพี่ๆก็อยากฟังเพลงที่เป็นลูกทุ่ง
เป็น ฮิปฮอป อาร์ แอนด์บี นะ อ่า อ่า
อะไรอย่างงี้ไปแล้วนะพี่ๆแบบฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แบบถ้าจะเป็นแนวลูกทุ่งอะผมอะต้องทำดนตรีเองไงผมไม่ได้มีดนตรีไอ้แต่งอะแต่งได้เนี่ยผมผมเลยต้องไปลงคอร์สเรียนนี่ไง
อ่า อ่าเดี๋ยวจะให้สายันให้สายันเอาสักหน่อยสักท่อนหนึ่งมา
หมายถึงเพลงไหนดีพี่
เพลงเนี่ยเพลงที่แต่งมาเนี่ย
อ๋อ ฉันเพียงต้องการแค่ใครสักคนมาปลอบเวลาที่ฉันไม่เหลืออะไรเวลาที่ใจมันตอด เอามาเนี่ยนะ
เนี่ยทุกคนไปดูนะเพลงนี้ดีมากเดี๋ยวพี่โจแชร์หน้าหน้าช่องให้โอ้ดีมากดีมาก
อายก็เขินอะ พอมาร้องอย่างเงี้ยเคยได้ร้องในลูกทุ่งไง
ดีดี
ร้องแบบนี้ก็เขิน
แต่ music เขาจะแอบแอบบังบังหน้าอายเขินหน่อย
ใช่
art หน่อย art art หน่อย
ครับ
music เขา
ใช่ว่าอายว่าส่วนมากพี่ๆแม่ๆไม่ได้ฟังแนวนี้ไง
อ่า ฮิปฮอปฮิปฮอปอาร์
ก็เลยอายๆหน่อย
แอนด์บีมันแต่งยากนะ คำมันต้องยากนิดนึงอ้าว
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรียนจบเดี๋ยวทำลูกทุ่งให้ฟังนะ
อ่า
ลูกทุ่งอีสานลูกทุ่งอินดี้เดี๋ยวทำให้ฟัง
ต้องมีเพลงประจำตัวมาร้องหน้าเวทีซะหน่อยนะ
ได้เดี๋ยวแต่งให้พี่โลด้วย
โอเค โอเคโอเคจัดไป
โอเคครับจัดไปครับเอาคร
จ้าวันนี้กองแก๊งเดินทางกัลับแล้วครับ
บ บ๊ายบายครับเจอกันโคราชครับ
ครับ จ้า นี่
แซมสัน
นี่สัมภาษณ์ไปแล้ว
มานี่
เอ้าชื่อเล่นแซมนึกฝรั่งที่แซมสั้นเหรอ <laughs> นักมวย กองลาแล้ว น่ารักมากน้องก็มาลานะเนี่ยเต็มไปหมดเลย เราก็คุยกับทีมงานอยู่ครับ
แต่อะไรเกิดขึ้นได้เราก็ไม่รู้ว่าบางทีถ้าเจ้าภาพจะช้าเงี้ย อาจจะอาจจะอาจจะไม่ก็ได้
ตุ๊กตา
เออตั้งใจทำ
สรรหามาก
รีบนะเราไม่ตั้งแต่เมื่อวานนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ ใช่ เนี่ยเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอเดือน อะไรนะ
มาครับผม สวัสดีหนู ไปเวลาน้องกลับบ้านแล้ว อ่าไปส่งน้องๆกันนะครับไปส่งพี่แนทกัน ครับแนทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจอกันใหม่
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ ถ้าอยากตามทีมงานก็ไปตามในวิกต่างๆได้นะครับ อ่ารับพ่อก่อน ครับพ่อสรักไปรับเชิญ บ้านเพชรวิเชียรด้วย จ้าสวัสดีจ้า เสื้อสวยวันนี้ เด็กผีเสื้อสวย <laughs> เข้าทีมกัน
เดี๋ยววันที่สามก็นั่งดู
เนี่ย น้องกลับบ้านก่อนครับ กลับแล้วกลับแล้วพี่นุขึ้นไปแล้ว อ่าไปแล้วนุกขึ้นไปแล้วนะออกทางนี้เลยครับ อ่าพ่ออยู่นู่นเดี๋ยวไปลาพ่อก่อนนะพ่ออยู่นู่น พี่เชียร์พี่นุ๊กไปก่อน ไปเลยเลยซ้ายไปเลยครับระวังรถจ้าระวังรถจ้า โอเค ไปเลยไม่ตอนนี้ไม่ได้ลาพระเอกเลยพระเอกขึ้นรถไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วไปเลยครับ พ้นไหมพ้นไหมเอาถอยทีหนึ่ง ถอยทีหนึ่งถอยทีหนึ่ง โอเคไป bye bye ไปแล้วพี่นัทก็ไปแล้วเดี๋ยวลาพ่อด้วยนะครับ เราพ่อปิดท้ายเอาไปแล้วไปเลยที่มาส่งกระบะอย่าเพิ่งถอยพี่เบาก่อนกระบะเบาก่อน กระบะเบาก่อน โอเค โอเค ไปแล้วทุกคน จ๋าลาก่อนจ้ามาปิดคลิปให้หน่อยนี่พ่อจะกลับแล้วเป็นไงบ้างพ่อวันนี้คนโหโคตรแน่นลิเกมันมาก
อ่าก็ภูมิใจภูมิใจที่เราได้มานครสวรรค์แล้วคนเยอะ
อ่า อ่า
คนแน่นอ่าก็ดีโชคดีที่ฝนก็ไม่ตก
ครับ
เนาะ
โอ้ยมหัศจรรย์พ่อเพราะมันมาเป็นแผงเลยแล้วมันแตกหมดเลยอะ เนี่ยเมื่อเย็นใครเห็นตอนคลิปตอนแรกผมเดี๋ยวผมจะลงให้พ่อไปไหว้พ่อแก่โอ้โหแล้วก็ร้องเพลงบูชาพ่อแก่
ใช่ขอขอพรพ่อแก่ไว้แล้วบอกว่าห้ามตก
สุดยอด ฝนแตกหมด โอ้สุดยอดจริง
ขอพรพ่อแก่ขอพรหลวงพ่อปาน
อ่า
บอกว่าลูกหลานจะเล่นลิเกให้ดูอุตส่าห์มาจากโคราชมาเป็นกำลังใจให้
อ่า ครับ
ให้คนดูเขา ดูอย่างสบายไม่ต้องฝนตกฟ้าร้อง
ใช่ครับ ของพ่อเนี่ยแน่นอนจริงเพราะว่าบางครั้งคือตกก็ได้เล่นไม่มีครั้งไหนเลยที่ไม่ได้เล่น นะครับอาจจะตกมากตกน้อยอย่างกุดบทตกแรงก็หยุดให้เราได้เล่นกัน
อ่า ใช่ใช่
นะครับวันนี้ก็มหัศจรรย์นะผมดูเรดาร์แล้วโหมันมาตรงดิ่งเลยอะ
อ่า
มันแตกหมดเลย
ใช
นะครับฝากพ่อขอบคุณ
่
เอฟ ซี หน่อยงานต่อไปเดือนหน้าเรามีหลายงานเนาะ
ขอบคุณมากนะ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะที่ติดตามเป็นกำลังใจ เนาะก็ส่งกำลังใจให้กันแบบนี้เรื่อยๆนะทางช่องนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยเป็นกำลังใจถ้ายังไงก็ส่งผ่านมาทางช่องโยนี่ก็ได้นะส่งกำลังใจ
ครับผม ครับผม ครับผม
เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนเลยครับ
ครับ เดือนหน้าของพ่อก็หลายงานอยู่นะท
จ้าก็มีเดี๋ยวจะลงให้ดูเนาะ
ี่โคราชทั้งมี มีโคราชแล้วมาทางลพบุรีด้วยป่ะพ่อทางไหนเออใช่เนาะ
มีมีทางลพบุรีด้วย
โอเคไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วฝาก
ฝากติดตาม
Happy Birthday พ่อออดย้อนหลังด้วยสองวันที่แล้วนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ คุยกับน้องๆอยู่ว่าใครเป็นอะไรบ้างนะกิ่งวันนี้นี่ยายสายเขาเล่นดีคนชมเยอะ
นี่ครับ
เละเทะเลยไอ้กิ่งก็เล่นดี
เละเทะเลย
โอ้เล่นแบบโอ้โหขยี้จัดอะมีลงมาวิ่งไล่ด้วยนะทุกคนชอบ
มามาเอาไว้นี่นะดีนี่มาถึงนี่หนูดีนะหนูเอาชุดมาพอดี
อืม ร้อง ร้องเพลงคนก็ชมเยอะอ่าขยันนะตั้งใจขยันดีมากนะ
ยังยังยัง
แฟนเขาขยัน
นานๆทีได้เจอกันหน้าเวที
นะ เดือนหน้าจะเจอกันบ่อยหน่อยห้าวัน
เดือนหน้า
อ่าห้าวันนะ
นะพอได้เจอหน้ากันบ่อยๆ
จ้า
จะได้ไม่ต้องเบื่อกันนะคะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขวัญใจก่อนขวัญใจมันก็จะไม่ได้กลับบ้านเลยต้องไปนี่ก่อนวันนี้วันนี้ก็เฉิดฉายลูกอ่างทองก็เฉิดฉายเนี่ย
ใช่ ไอแซม
<laughs> ชื่อแซมที่จริงชื่ออะไร แซมสั้น <laughs> โอ้โหนักมวยไอ้กิ่ง วันนี้จะสายมันพูดถึงเยอะพรุ่งพรุ่งนี้ทุกคนฝากไปกดกดไลค์เดี๋ยว TikTok บันเตพวกเนี้ย
ใช่
อ่าขวัญใจก็จะไม่ได้มาแล้วเขาจะเอาไอ้ไอ้กิ่งมาแทน <laughs> ไม่ใช่ มาคันเดียวกันขวัญใจจะเป็นแม่เครื่องแทนโอ้ใช่ bye bye ทุกคนเมื่อกี้ถึงลูกแล้วตอนเนี้ย ตาปิ่มๆแล้วไปครับทุกคน อาลาทุกคนแล้วเดี๋ยวไปลาพี่ต้อมก่อน สุดท้ายเราลาหัวหน้าคณะก่อนทุกคน อ่าเดี๋ยวนี้เจอกันน้อยหน่อยเดี๋ยวหน้าเราเจอกันห้าวัน
โอ้
นะห้าห้าหกห้างานเนาะ
จริงไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ใช่นี่เจ้าของคณะจริงวะเนี่ยเราเนี่ย
ดีใจ ไม่รู้เรื่องอะไร
เออเลยรู้ได้เลย
มีหน้าที่เล่นลิเก
มีหน้าที่ บอกผมไม่เลยไปเปื่อยอย่างเดียว ทุกคนพี่ต้อมนะเดี๋ยวหน้าเราได้เจอกันบ่อยหน่อยนะพี่ต้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอถ้าถ้าผมเหรอเดี๋ยวไปเจอมันที่สามสี่สามสี่
ไง สามสี่ไปไปโผล่บ้านไหนงานไหว้ครู
วัดโป่งวัดโป่ง
ร้านโป่งไปรับเชิญนี้โคราชจะไปปวดมันโป่ง
รับเชิญซะหน่อยรับเชิญซะหน่อย
เจอหน่อยพ่อไปด้วยป่ะ
น่าจะไป
อ่าโอเคจะเจอกันครับไปเจอกัน
อยากเล่นมันโป่งมั้งไม่เคยเล่นมันโป่ง
นี่ไปบุกบ้านโป่งบ้างปีนี้
อยากเล่นคณะลูกฟ้าบ้างอยาก
นี่ เขาไม่บุกบ้านเราแล้วนะเขาไม่ไหว้ครูบ้านเราเราก็ไม่ใช้ไม่ใช้แรงนะรอบนี้
เขาบุกเขาบุกทุกงานเลยอะ
เรื่องเนาะ
เราต้องบุกแล้วเอาคืน
บุกบ้างเราไปยึดคณะเขาบ้างนะตอนนี้
ใช่
เราแซวกันนะครับไม่ใช่ไปยึดคณะไปรับเชิญนะครับไปให้อ่าเขาให้เกียรติมาเชิญไปงานไหว้ครูเนาะ
เราต้อง ใช่ครับ ครับผม
ผัดกันมา
โอเคครับ
เดี๋ยวเจอกันครับงานบ้านโป่งนะ
เจอกันไหว้ครู
จ้า ครับคนก็ส่งน้องส่งพี่ต้อมส่งพ่อหมดแล้วเหลือพี่โยกลับบ้านแล้วครับไปเจอกันเดี๋ยวนะคลิปนี้ก็ทยอยลงให้ชมนะเพราะว่ามันใช้เวลาเดินทางเยอะอ่าแวะตรงไหนก็จะแวะตัดตรงนั้นให้รับชมกันแล้วกันครับสวัสดีครับ